คุณจะเชื่อไหมถ้าฉันบอกว่าสิ่งที่คุณเรียกว่า รายได้ต่อปี นั้นสามารถกลายเป็นกำไรต่อเดือน ได้และทั้งหมดนี้สามารถเกิดขึ้นได้ภายในระยะเวลาเพียง 4 สัปดาห์โดยที่คุณไม่ต้องเปลี่ยนงานไม่ต้องถูกรางวัลลอตเตอรี่หรือได้รับมรดกก้อนโตฟังดูเป็นไปไม่ได้ใช่ไหม ฉันเองก็เคยคิดแบบนั้น ถ้าฉันไม่เคยประสบกับสิ่งนี้มากับตัวเอง เพราะความจริงนั้นเรียบง่ายมากสิ่งที่กั้นคุณไว้จากชีวิตที่เปี่ยมล้นไปด้วยความมั่งคั่ง ไม่ใช่สิ่งรอบตัวคุณแต่คือสิ่งที่อยู่ภายในตัวคุณเอง และฉันจะพิสูจน์ให้คุณเห็น เมื่อก่อนฉันเคยเชื่อว่ารายได้ 100,000 ดอลลาร์ต่อปีนั้น เป็นเรื่องเกินเอื้อมเหมาะสำหรับคนรวยคนที่ประสบความสำเร็จฉลาดเรียนจบจากมหาวิทยาลัยชั้นนำ และสิ่งที่น่าทึ่งคือไม่ใช่เงินที่หายากเกินไปแต่เป็นภาพที่ฉันมีต่อตัวเองต่างหากที่ทำให้ฉันไม่สามารถเข้าใกล้มันได้ เพราะตราบใดที่ฉันยังมองว่าตัวเองเป็นแค่คนธรรมดาคนที่มีขีดจำกัดคนที่ล้มเหลว และไม่มีการศึกษาเงินก็ไม่เคยเข้ามาและแม้ฉันจะพยายามหาเงินมากขึ้น แค่ไหนก็มักมีบางสิ่ง ดึงฉันกลับไปยังจุดเริ่มต้นเสมอเหมือนกับว่าฉันติดอยู่ในวงจรที่มองไม่เห็น และมันก็เป็นเช่นนั้นจริงๆ ชื่อของวงจรนั้นคือภาพลักษณ์ของตัวเอง คุณเคยรู้สึกไหมว่าเมื่อสิ้นเดือนมาถึงไม่ว่า เราจะพยายามแค่ไหนเงินก็ไม่เคยเหลือเลย เคยรู้สึกท้อแท้ไหมที่ทำงานหนักแต่กลับรู้สึกเหมือนกำลังวิ่งอยู่บนลู่วิ่ง โดยที่ไม่ได้ไปไหนจริง ๆ คุณอาจจะคิดว่าคุณต้องมีเวลามากกว่านี้ ในแต่ละวันหางานใหม่ หรือขอขึ้นเงินเดือนแต่ความจริงแล้วสิ่งที่คุณต้องการคือมุมมองใหม่ต่อตัวเอง ภาพลักษณ์ในใจของคุณไม่ใช่แค่แนวคิดลอยๆเกี่ยวกับตัวคุณเองมันคือภาพ ในจิตใต้สำนึกที่ลึกซึ้งเป็นตัวกำหนดว่าคุณจะหาเงินได้เท่าไหร่ ใช้จ่ายแค่ไหนเก็บออมเท่าไหร่ และที่สำคัญที่สุดคุณเชื่อว่าคุณสมควรได้รับแค่ไหน และที่น่ากลัวคือในหลายกรณีภาพลักษณ์นี้ถูกสร้างขึ้น โดยที่คุณไม่รู้ตัวมันเกิดจากเสียงที่คุณได้ยิน เมื่อตอนเป็นเด็ก จากคำพูดที่บอกว่าคุณไม่ฉลาดคุณซนเงินหายากคนอย่างคุณไม่มีทางร่ำรวยมันถูกหล่อหลอม จากการเปรียบเทียบที่ไม่ยุติธรรม จากความล้มเหลวที่คุณเผชิญและจากข้อจำกัดที่คุณยอมรับโดยไม่รู้ตัว และตราบใดที่ภาพนั้นยังอยู่ข้างในคุณและควบคุมทุกอย่าง โดยไม่ถูกตั้งคำถามความเป็นจริงของคุณก็จะวนลูปซ้ำเดิม โดยอัตโนมัติไม่ว่าคุณจะต้องการเปลี่ยนแปลงแค่ไหน เพราะจิตใต้สำนึกของคุณไม่ได้สนใจในสิ่งที่คุณต้องการถูกตั้งโปรแกรมมาเพื่อทำให้คุณอยู่ที่เดิมมันเหมือนระบบนักบินอัตโนมัติถึงคุณจะพยายามควบคุมทิศทางแต่ถ้าระบบบอกว่า จุดหมายคือความล้มเหลวทางการเงินมันก็จะพาคุณไปตรงนั้นอยู่ดีแม้ว่าคุณจะพยายามไปทางอื่น ฉันเคยผ่านมันมาด้วยตัวเองฉันยังจำได้ดีว่า เคยคิดว่ารายได้ปีละ 4,000 ดอลลาร์คือที่สุดแล้วสำหรับคนอย่างฉันตอนนั้น ฉันเป็นพนักงานดับเพลิงในเมืองโทรอนโตไม่มีวุฒิการศึกษาแทบจะเรียนจบแค่ระดับชั้นมัธยมต้นฉัน ใช้เวลาส่วนใหญ่ พยายามจ่ายบิลมากกว่าการมีชีวิตอย่างแท้จริงฉัน พยายามบอกตัวเองว่าทุกอย่างจะดีขึ้น แต่ในใจลึกๆฉันไม่เคยเชื่ออย่างนั้น เพราะภาพลักษณ์ของฉันคือคนที่ล้มเหลวคนที่เกิดมาเพื่ออยู่แบบขัดสนเพราะคำว่า ขัดสน คือทั้งหมดที่ฉันเคยเชื่อว่าฉันสมควรได้รับ จนกระทั่งมีคนยื่นหนังสือเล่มหนึ่งให้ฉัน คิดแล้วรวย ตอนนั้นเองที่ทุกอย่างเริ่มเปลี่ยนไปฉัน เริ่มเข้าใจว่าโลกภายนอกไม่ใช่ปัญหาแต่ปัญหาคือภาพที่ฉันมีในใจ และนั่นทำให้ฉันตั้งคำถามหนึ่งขึ้นมา ซึ่งเปลี่ยนชีวิตฉันไปตลอดกาล ถ้าฉันเปลี่ยนภาพลักษณ์ของตัวเอง รายได้ของฉันจะเปลี่ยนตามไหม และมันก็เกิดขึ้นจริงเมื่อฉันเริ่มมองตัวเองว่าเป็นคนที่สามารถสร้างคุณค่าได้เป็นคนที่สมควรได้รับความมั่งคั่งเป็นคนที่ประสบความสำเร็จได้แม้จะไม่มีการศึกษาอย่างเป็นทางการรายได้ของฉันก็พุ่งทะยานจากปีละ 4,000 กลายเป็นปีละมากกว่า 100,000 และต่อมาก็กลายเป็นเดือนละ 100,000 แต่มันไม่ใช่เวทมนต์มันคือกรอบความคิด คุณเข้าใจถึงผลกระทบของสิ่งนี้ไหม ภาพที่คุณมีต่อตัวเองในตอนนี้กำลังกำหนดยอดเงินในบัญชีของคุณมันเป็นตัวตัดสินว่าคุณจะมองเห็นโอกาสกี่ครั้งยอมรับโอกาสกี่ครั้งและที่สำคัญที่สุด คุณจะทำลายโอกาสไปโดยไม่รู้ตัวกี่ครั้งเพราะใช่แล้วผู้ที่ขัดขวางคุณมากที่สุดอยู่ภายในตัวคุณเอง และมันใช้ชื่อว่า ภาพลักษณ์ตัวเอง ลองคิดตามฉันดูนะคุณรู้สึกอึดอัดไหมถ้ามีใครพูดเรื่องการหาเงินเดือนและ 10,000 ดอลลาร์คุณรู้สึกว่ามันมากเกินไปสำหรับคุณหรือเปล่าหรือคิดว่ามันเป็นไปไม่ได้เพราะวุฒิการศึกษาของคุณอายุของคุณหรืออะไรอีกก็ตาม คุณเคยรู้สึกไหมว่าอดีตของคุณเป็นตัวกำหนดว่าคุณเป็นใคร ถ้าคำตอบคือใช่ขอบอกไว้เลยว่านั่นไม่ใช่ความจริง มันเป็นแค่ภาพที่คุณแบกรับไว้และถ้ามันถูกสร้างขึ้นมาได้มันก็สามารถสร้างขึ้นใหม่ได้เช่นการมีงานวิจัยที่ยืนยันว่าจิตใจของมนุษย์มีความสามารถในการปรับเปลี่ยนได้สมองของเราสามารถเปลี่ยนแปลงโครงสร้างทางกายภาพได้จากความคิดของเรานักวิทยาศาสตร์ด้านสมองพบว่าความคิดสามารถสร้างการเชื่อมต่อใหม่ในสมองได้จริงๆหมายความว่า หากคุณพูดความคิดใหม่ๆซ้ำๆในทุกวันสมองของคุณจะเริ่มเชื่อและเมื่อจิตใจของคุณเชื่อมันจะเคลื่อนไหวสอดคล้องกันและโลกภายนอกจะตอบสนองกลับมา นี่คือเหตุผลว่าทำไมฉันถึงพูดซ้ำอยู่เสมอว่าฉันมีความสุขและรู้สึกขอบคุณอย่างสุดซึ่งที่ความมั่งคั่งหลั่งไหลเข้ามาหาฉันอย่างต่อเนื่องจากหลากหลายช่องทางเพราะเมื่อคุณพูดประโยคนี้ด้วยความรู้สึกจริงๆบ่อยครั้งพอคุณกำลังปลูกภาพใหม่ ในจิตใจและเมื่อเวลาผ่านไปภาพใหม่นั้นจะมาแทนที่ภาพเดิมแต่อย่าหลงคิดว่ามันคือคำวิเศษมันคือเครื่องมือสำหรับการสร้างและเหมือนกับทุกงานสร้างต้องใช้ความสม่ำเสมอต้องใช้เวลาแต่มันได้ผลเพราะจิตใจทำงานเช่นนี้คุณให้อาหารความคิดมันก็เติบโตคุณให้อาหารความโกรธมันก็เติบโตเช นานกัน
73, I sat on a sofa in a little den
และรู้ไหม สิ่งนี้ไม่ขึ้นอยู่ กับว่าคุณเกิด ที่ไหนไม่เกี่ยวกับจำนวนหนี้สินหรือจำนวนครั้งที่คุณล้มเหลวมันขึ้นอยู่กับการตัดสินใจเพียงอย่างเดียวคุณจะยังมองตัวเองว่าไร้ความสามารถอยู่หรือไม่หรือคุณจะเริ่มมองเห็นตัวเองว่าเป็นคนที่สามารถดึงดูดความมั่งคั่งเข้ามาได้
in a house in Naples.
ภาพลักษณ์ที่คุณมีต่อตัวเองในวันนี้ไม่ใช่คำพิพากษาถาวรมันเป็นเพียงทางเลือก ทางเลือกที่คุณหรือคนอื่นเคยเลือกไว้ให้คุณและวันนี้คุณสามารถเลือกใหม่ได้คุณสามารถตัดสินใจได้ทันทีว่าคุณสมควรได้รับสิ่งที่ดีกว่านี้ว่าสิ่งที่ดีกว่านี้เป็นไปได้และคุณจะเริ่มมองตัวเองในมุมใหม่แม้ว่าจะยังไม่มีใครเห็นแบบนั้นก็ตามเพราะทุกอย่างเริ่มต้นจากภายในเสมอ และเมื่อภายในของคุณเปลี่ยนไปโลกภายนอกก็ไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากจะเปลี่ยนตาม คุณเคยสงสัยไหมว่าทำไมทุกครั้งที่คุณเริ่มมีความก้าวหน้า ในชีวิตมักจะมีอะไรบางอย่างเกิดขึ้นแล้ว ดึงคุณกลับไปที่เดิม เหมือนมีพลังลึกลับที่คอยขัดขวางความพยายามของคุณความจริงคือพลังนั้นมีอยู่จริง และมันมีชื่อเรียกว่า พาราไดม์ พาราไดม์ คือชุดของความเชื่อรูปแบบ
When one of those is on their mind, and it's a beautiful picture,
และ พฤติกรรมที่ฝังลึกอยู่ ในจิตใต้สำนึกของคุณมันเหมือนกับระบบขับเคลื่อนอัตโนมัติที่ควบคุมชีวิตคุณ โดยที่คุณไม่รู้ตัวและที่น่ากลัวคือแม้คุณต้องการจะเปลี่ยนอย่างตั้งใจ แต่พาราไดม์ก็จะทำทุกอย่างเพื่อรักษาคุณไว้ในจุดเดิม ลองนึกภาพเครื่องบินที่ตั้งเส้นทางการบินไว้ล่วงหน้าแม้ว่า นักบินจะต้องการเปลี่ยนเส้นทางระบบก็จะปรับกลับไปเส้นเดิม นั่นแหละคือพาราไดม์ของคุณมันถูกฝังอยู่ตั้งแต่คุณยังเด็ก จากโรงเรียนจากพ่อแม่จากสังคม และมันควบคุมผลลัพธ์ในชีวิตคุณแบบที่คุณไม่ทันสังเกต
And say,
ลองคิดดูสิว่าคุณพยายามเก็บเงินกี่ครั้งแล้ว
freeze that idea time.
แต่สุดท้ายกลับเป็นหนี้มากขึ้นกว่าเดิมกี่ครั้ง คุณเคยสัญญากับตัวเองไหมว่าจะเปลี่ยนอาชีพเปิดธุรกิจลงทุนอะไรสักอย่าง แล้วจบลงที่กลับไปอยู่ในเขตปลอดภัยเหมือนเดิม นั่นไม่ใช่เพราะคุณไม่มีวินัยแต่นั่นคือพาราไดม์ที่ทำงานอยู่ ตัวอย่างที่เห็นได้ชัดคือคนที่ควบคุมอาหารพวกเขาเปลี่ยนพฤติกรรมเรื่องอาหารออกกำลังกายน้ำหนักลดลงแต่หลังจากนั้นก็กลับมาเหมือนเดิม ไม่ใช่เพราะพวกเขาขาดความตั้งใจแต่เพราะภาพที่พวกเขามีต่อตัวเองยังคงเป็นคนที่น้ำหนักเกินจิตใต้สำนึกจะเห็นว่าพฤติกรรมใหม่นั้นไม่ตรงกับเส้นทางเดิม และจะปรับกลับเหมือนกับเครื่องควบคุมอุณหภูมิคุณอาจปรับอุณหภูมิให้เย็นลงชั่วคราวแต่ระบบจะตั้งค่าไว้ที่ 70 องศาเสมอ ฉันเคยเห็นสิ่งนี้เกิดขึ้นกับผู้คนนับร้อยตลอดเส้นทางอาชีพของฉัน และฉันก็เคยเจอกับตัวเองมาหลายปีฉันต่อสู้เรื่องเงินฉันหาได้เสียไปหาได้อีกเสียอีก เพราะพาราไดม์ของฉันบอกว่าฉันก็แค่คนธรรมดารายได้น้อยมีอดีตที่ล้มเหลวตอนนั้นฉันไม่รู้ตัวแต่วันนี้เมื่อหันกลับไปมองฉันเห็น
Let's emphasize.
ชัดเจนว่าพารา
Let's either here or here,
ไดม์ทำให้ฉันติดอยู่ใน วงจรของการทำลายตัวเอง
looking in
และเมื่อคุณเริ่มจะหลุดออกจากวงจรนั้น พาราไดม์จะต่อต้าน มันจะไม่อยากไปไหนมันจะร้องเสียงดังสร้างข้ออ้างสร้างความกลัวสร้างสิ่งเบี่ยงเบนความสนใจคุณจะเริ่มคิดว่ายังไม่ถึงเวลา ไม่มีเวลา มันเสี่ยงเกินไป ทั้งหมดนั้นไม่ใช่ความจริงมันเป็นแค่ตัวตนเก่าของคุณที่พยายามจะอยู่รอด จำเรื่องเครื่องควบคุมอุณหภูมิได้ไหม เรื่องเงินก็เหมือนกันคนส่วนใหญ่มักตั้งค่าพาราไดม์เรื่องเงินไว้
Clothe himself in a
ในระดับต่ำ มาก ถ้าเขาพยายามหารายได้มากกว่าปกติ
physical form.
จิตใต้สำนึกของเรานั้นจะมองว่าสิ่งใหม่ หรือการเปลี่ยนแปลงเป็นภัยคุกคาม และมันจะหาทางแก้ไขอย่างเงียบๆวิธีแก้ไขนี้อาจมาในรูปแบบที่เราไม่ทันสังเกต เช่นการทำพลาดเล็กๆ ในที่ทำงานหนี้สินที่เกิดขึ้นอย่างไม่คาดคิดการทะเลาะกับหุ้นส่วน หรือความกลัวที่ทำให้เราหยุดนิ่ง และเพียงเท่านั้น เราก็กลับไปอยู่ในระดับเดิมของชีวิตอีกครั้ง นี่ไม่ใช่แค่ความเห็นแต่เป็นข้อเท็จจริงทางวิทยาศาสตร์งานวิจัย
There,
ในด้านประสาทวิทยา
you
และจิตวิทยา พฤติกรรมได้แสดงให้เห็นว่าพฤติกรรมในชีวิตประจำวันของเรานั้นมากถึง
I told you this before.
95% มาจากการตัดสินใจแบบอัตโนมัติกล่าวคือมาจากจิตใต้สำนึก และภายในจิตใต้สำนึกนั้น เองที่รูปแบบความคิดเก่าๆ หรือที่เราเรียกว่าพาราไดม์ฝังตัวอยู่ แต่มีข่าวดีคือพาราไดม์สามารถเปลี่ยนแปลงได้ไม่ใช่ด้วยความพยายามอย่างหนักหรือแรงใจอย่างเดียว แต่มันเปลี่ยนได้ด้วยการทำซ้ำ และการเขียนโปรแกรมใหม่ เราต้องป้อนภาพใหม่ความคิดใหม่รูปแบบใหม่
In this universe.
ลงไปในใจของเราอย่างต่อเนื่อง
And when you see something, there is
และมีอารมณ์ร่วม จึงจะทำให้พฤติกรรมใหม่
stop.
กลายเป็นสิ่งอัตโนมัติ และทำให้พฤติกรรมเดิมค่อยๆอ่อนกำลังลง ฉันนึกถึงหญิงสาวคนหนึ่งชื่อไมกี้ตอนที่เธอเข้ามาทำงาน ในบริษัทของฉันเธอเป็นเพียงพี่เลี้ยงเด็ก และถูกคนรอบข้างปฏิบัติอย่างไม่เหมาะสม แต่ในใจของเธอกลับเชื่อว่าเธอมีศักยภาพมากกว่านั้น แม้เธอจะไม่มีความรู้เรื่องธุรกิจ หรือประสบการณ์ใดๆ แต่เธอมีความมุ่งมั่นเธอเริ่มจากจุดเล็กๆ เธอเรียนรู้เข้าร่วมกับทีมและค่อยๆเติบโต
Available. Right. You've got to understand
วันนี้เธอดำรงตำแหน่งหัวหน้า ฝ่ายปฏิบัติการและเป็นหนึ่งในผู้นำที่ฉันประทับใจมากที่สุด
where that
และรู้ไหมว่าทำไมสิ่งนี้ถึงเกิดขึ้นได้ ก็เพราะว่าเธอไม่ได้เปลี่ยนแค่สิ่งที่เธอทำแต่เธอเปลี่ยนวิธีที่เธอมองตัวเอง เธอทำลายพาราไดม์เดิม และนั่นคือสิ่งที่คุณต้องทำหยุดพยายามซ่อมแซมชีวิตจากภายนอก ด้วยการกระทำกระจัดกระจายโดยที่ยังไม่เปลี่ยนระบบภายในที่ควบคุมทุกอย่าง ถ้าพาราไดม์ของคุณยังคงเดิมชีวิตของคุณก็จะตอบสนองต่อโปรแกรมเก่าอยู่ดี
Somewhere, you're going somewhere.
ดังนั้นนี่คือสิ่งที่คุณทำได้จริงในตอนนี้เป็นเวลาทั้ง
Your imagination
7 วันจงสังเกต พฤติกรรมอัตโนมัติของคุณที่เกี่ยวกับเรื่องเงินลองดูว่าคุณรู้สึกอย่างไรเมื่อมีเงินเหลือในแต่ละเดือนคุณรู้สึกยังไงเมื่อเห็นคนอื่นประสบความสำเร็จ คุณคิดอย่างไรเมื่อมีไอเดียธุรกิจใหม่ๆผุดขึ้นมา เขียนทุกอย่างลงไปและถามตัวเองว่า ความคิดนี้เป็นของฉันจริงๆ หรือเป็นของพาราไดม์เดิมที่ยังฝังอยู่ การตระหนักรู้เพียงเท่านี้ก็ถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลง และเมื่อพาราไดม์เริ่มต่อต้านคุณ ซึ่งมันจะเกิดขึ้นแน่นอน ให้คุณจำไว้ว่ามันแค่พยายามปกป้องตัวตนเก่าของคุณตัวตนที่เคยไม่รู้ว่าตัวเองมีศักยภาพตัวตนที่แค่เอาตัวรอด แต่ตอนนี้คุณพร้อมแล้วที่จะใช้ชีวิตอย่างแท้จริง และนั่นต้องการให้คุณเข้าควบคุมระบบอัตโนมัติในตัวคุณและเขียนมันขึ้นใหม่
One of those pictures is on your mind, and it's a beautiful picture,
ด้วยมือของคุณ เอง ชีวิตที่คุณ ต้องการนั้นไม่ได้อยู่ไกลเลยมันแค่ต้องการให้คุณยกระดับความคิดขึ้นไปอีกขั้น และการจะไปถึงตรงนั้นได้ต้องเริ่มจากการเปลี่ยนสิ่งที่ฝังลึกอยู่ข้างในเพราะสิ่งที่เปลี่ยนแปลงภายนอก เริ่มจากภายในก่อนเสมอ
Stop it
เงินก็เช่นกันมันไม่ได้ห่างไกลจากคุณมัน
and positive,
ไม่ได้ถูกซ่อน
freeze that idea in your mind.
ไม่ได้มีจำนวนจำกัด และไม่ได้ถูกสงวนไว้ให้กับกลุ่มคนพิเศษใดๆเงินเพียงแค่อยู่ในคลื่นความถี่ที่แตกต่างจากที่คุณคุ้นเคยเปรียบเสมือนวิทยุที่ต้องตั้งคลื่นให้ถูกคุณถึงจะได้ยินเสียงชัดเจนคุณก็ต้องอยู่ในคลื่นความถี่ที่ถูกต้องเพื่อให้ได้รับความมั่งคั่งเช่นกัน ส่วนใหญ่แล้วผู้คนมักใช้ชีวิตทั้งวันอยู่ในคลื่นของความขาดแคลน พวกเขาคิดถึงสิ่ง ที่ไม่มีรู้สึกกลัวและตอบสนองต่อชีวิต ด้วยความระแวงและนั่นคือสิ่งที่ดึงพลังงานของพวกเขาลงอย่างไม่รู้ตัว คุณอาจสงสัยว่า แล้วคลื่นความถี่ของเงินคืออะไร ฟังดูเหมือนเรื่องไร้สาระใช่ไหม แต่ความจริงไม่ใช่แบบนั้นทุกสิ่งล้วนเป็นพลังงานและพลังงานทุกชนิดต่างสั่นสะเทือน รวมถึงตัวคุณฉันความคิดของคุณอารมณ์ของคุณและแน่นอนเงินก็เช่นกัน
Most convenient,
เงินคือพลังงานรูปแบบหนึ่ง และพลังงานจะดึงดูดพลังงาน ที่มีความถี่คล้ายกันหากคุณสั่นอยู่ในคลื่นของความขาดแคลนคุณก็จะผลักไสเงินออกไปแต่ถ้าคุณเรียนรู้ที่จะสั่นในคลื่นของความอุดมสมบูรณ์คุณก็จะเริ่มดึงดูดโอกาสผู้คนไอเดียและเหตุการณ์ต่างๆ ที่นำพาเงินมาหาคุณเอง คุณเคยสังเกตไหมว่าทำไมบางคนดูเหมือนจะมีชีวิตที่ดีแม้ไม่ต้องพยายามมากนัก ขณะที่บางคนทำงานหนักแทบตายแต่ยังอยู่ที่เดิม นั่นไม่ใช่เพราะความขยันอย่างเดียวแต่มาจากความถี่ที่พวกเขาสั่นอยู่ด้วย
Idea that is held in
เพราะความพยายามที่ปราศจากความสอดคล้องมักนำไปสู่ความเหนื่อยล้าแต่เมื่อคุณสอดคล้องกับคลื่นที่ถูกต้องทุกอย่างจะไหลลื่นมากขึ้น คนที่เหมาะสมจะเข้ามาในชีวิตการตัดสินใจก็ง่ายขึ้น สัญชาตญาณก็ชัดเจนขึ้นและเงินก็จะเข้ามา ฉันเองเคยประสบสิ่งนี้ในชีวิตอย่างชัดเจนครั้งหนึ่งฉันมีรายได้เพียงเล็กน้อย และคิดว่านั่นคือทั้งหมดที่ชีวิตจะให้ฉันได้จนวันหนึ่งฉันได้ยินคนพูดว่าคุณดึงดูดสิ่งที่คุณรู้สึก ประโยคนั้นเหมือนสายฟ้าฟาดใจฉันและฉันเริ่มตระหนักว่าแม้ภายนอกจะอยากมีรายได้มากขึ้น แต่ภายในใจของฉันกลับรู้สึกกลัวกังวลและรู้สึกผิดที่อยากได้มากกว่านั้น ฉันเคยสงสัยว่าเราจะดึงดูดเงินเข้ามาในชีวิตได้อย่างไร จนกระทั่งวันหนึ่งฉันตัดสินใจทำการทดลองด้วยตัวเองฉันเลือกประโยคหนึ่งมาและพูดมันซ้ำๆทุกวันเป็นเวลา 30 วันว่า ฉันมีความสุข และรู้สึกขอบคุณอย่างมากที่เงินหลั่งไหลเข้ามาหาฉันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆจากแหล่งต่างๆอย่างต่อเนื่อง ในตอนแรกมันรู้สึกแปลกประหลาด ไม่เป็นธรรมชาติเลยแต่ฉันยังคงพูดมันต่อไปด้วยความรู้สึกจริงใจ ฉันเริ่มนึกภาพตามและรู้สึกเหมือนมันเกิดขึ้นแล้ว ในชีวิตของฉัน และนั่นคือจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลง ไม่ใช่ว่าเงินจะปรากฏขึ้นมาตรงหน้าแบบปาฏิหาริย์แต่มันคือการที่พลังงานของฉัน เริ่มเปลี่ยนฉัน เริ่มรู้สึกมั่นใจมากขึ้นเบาสบาย และมีสมาธิชัดเจนขึ้นฉัน เริ่มตัดสินใจได้ดีขึ้นเห็นโอกาสที่ไม่เคยสังเกตมาก่อน และจากนั้นเงินก็เริ่มเข้ามาไม่ใช่เพราะโชคแต่ เพราะผลลัพธ์จากพลังงานที่ฉันส่งออกไป
Someplace in this universe.
สิ่งที่ดูเหมือนเวทมนต์นั้นจริงๆแล้วคือหลักฟิสิกส์แห่งการสั่นสะเทือนวิทยาศาสตร์ ได้พิสูจน์แล้วว่าอารมณ์บวกสามารถยกระดับความถี่ในสมองเราได้ความรู้สึกอย่างความขอบคุณความตื่นเต้นและความเชื่อมั่น ช่วยเปิดใจให้เรามองเห็นและรับสิ่งดีๆเข้ามามากขึ้น และเมื่อเราอยู่ในสภาพจิตใจที่เปิดกว้างเราก็จะลงมือทำในแนวทางที่สอดคล้องกับเป้าหมายของเรามากขึ้น ตัวอย่างเช่นเมื่อเรารู้สึกขอบคุณสมองจะหลั่งสารโดพามีน ซึ่งช่วยกระตุ้นแรงจูงใจของเรา แต่ถ้าเรารู้สึกกลัวร่างกายจะหลั่งฮอร์โมนคอร์ติซอล ทำให้เราอยู่ในภาวะหยุดนิ่ง ไม่กล้าทำอะไรความรู้สึกที่คุณแบกไว้ส่งผลโดยตรงต่อสิ่งที่คุณเห็นการกระทำของคุณ และผลลัพธ์ที่คุณได้รับนี่ไม่ใช่เรื่องลึกลับแต่มันคือกระบวนการทางชีวเคมี หัวใจสำคัญก็คือคุณไม่จำเป็นต้องรอให้สิ่งต่างๆดีขึ้นก่อนแล้ว จึงค่อยรู้สึกดีคุณต้องเปลี่ยนอารมณ์ของตัวเองเสียก่อนแม้ว่าสิ่งแวดล้อมรอบตัวจะยังไม่เปลี่ยนเลยก็ตามเพราะเมื่อความรู้สึกภายในคุณเปลี่ยนความถี่ของคุณจะสูงขึ้นและคุณจะเชื่อมต่อกับคลื่นของความมั่งคั่งและเมื่อคุณรักษาสภาวะทางอารมณ์ใหม่นั้นไว้ได้นานพอโลกภายนอกก็จะเริ่มตอบสนองกลับมา แต่มันต้องอาศัยการฝึกฝน ต้องให้ความใส่ใจว่าเมื่อพูดถึงเรื่องเงินแล้วคุณรู้สึกอย่างไร ต้องเริ่มสังเกตความคิดของตัวเองเมื่อเห็นคนอื่นประสบความสำเร็จ ต้องรับรู้ถึงปฏิกิริยาทางร่างกายเมื่อคุณคิดจะลงทุนตั้งราคาสูงขึ้น หรือเปลี่ยนอาชีพถ้าอารมณ์ที่เกิดขึ้นเป็นลบนั่นคือสัญญาณว่าความถี่ของคุณไม่สอดคล้องกับความมั่งคั่ง และต้องได้รับการปรับแก้ คุณสามารถเริ่มได้เดี๋ยวนี้เลยหยุดสักครู่หายใจลึกๆแล้ว พูดประโยคนี้ออกมาดังๆ ด้วยเจตนาด้วยอารมณ์ ฉันมีความสุข และรู้สึกขอบคุณอย่างมากที่เงินหลั่งไหลเข้ามาหาฉันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆจากแหล่งต่างๆ อย่างต่อเนื่อง พูดมันด้วยความรู้สึกเหมือนเป็นเรื่องจริงทำแบบนี้ทุกวันเขียนอ่านนึกภาพและสร้างสภาวะนั้นขึ้นภายในตัวคุณ เมื่อภาวะภายในเปลี่ยนความเป็นจริงภายนอกก็จะปรับตัวตามคุณไม่ได้ดึงดูดสิ่งที่คุณอยากได้แต่คุณดึงดูดสิ่งที่คุณเป็นและสิ่งที่คุณเป็นนั้นถูกกำหนดจากความรู้สึกที่คุณมีบ่อยที่สุด ถ้าคุณต้องการเปลี่ยนชีวิตทางการเงินของคุณจงเริ่มต้นที่การเปลี่ยนแปลงสภาพอารมณ์ยกระดับความถี่ของคุณแล้ว คุณจะเริ่มเห็นเงินไหลเวียนเข้ามาหาคุณในแบบที่คุณไม่เคยคิดฝันทุกสิ่งที่คุณต้องการมีอยู่แล้ว มันอยู่แค่คนละคลื่นความถี่ และเมื่อคุณปรับคลื่นของคุณให้ตรงกันคุณไม่จำเป็นต้องพยายามฝืนอีกต่อไปทุกอย่างจะไหลเข้ามาอย่างเป็นธรรมชาติ คุณเคยคิดไหมว่าสิ่งที่คุณต้องการเพื่อเปลี่ยนชีวิตนั้น มีอยู่ภายในตัวคุณอยู่แล้ว มันไม่ใช่เครื่องมือใหม่ ไม่ใช่คอร์สเรียนใหม่ ไม่ใช่เทคนิคพิเศษใหม่ๆ แต่มันคือการเข้าถึงสิ่งที่คุณมีอยู่แล้ว เพียงแค่คุณยังไม่เคยเรียนรู้วิธีใช้มันและสิ่งนั้นทรงพลังยิ่งกว่าวิกฤตใดๆภายนอกทรงพลังยิ่งกว่าประวัติชีวิตของคุณความผิดพลาดในอดีต หรือสถานการณ์ที่คุณกำลังเผชิญในตอนนี้ สิ่งที่คุณต้องทำคือเรียนรู้วิธีเข้าถึงมันและก้าวแรกคือการตระหนักว่ามุมมองที่คุณมีต่อตัวเองยังคงกำหนดผลลัพธ์ของคุณอยู่แม้ว่าภายนอกคุณจะพยายามอย่างสุดความสามารถแล้วก็ตามมันไม่มีประโยชน์อะไรเลยถ้าคุณทำงานหนัก พยายามประหยัดทำตามทุกคำแนะนำทางการเงินแต่ในใจลึกๆ ยังมองตัวเองเป็นคนที่ไม่มีวันเจริญรุ่งเรือง เพราะสิ่งที่คุณรู้สึกว่าเป็นความจริงในที่สุดจะกลายเป็นความจริงจริงๆ และสิ่งที่น่าสนใจก็คือคนส่วนใหญ่รู้แล้วว่าควรทำอะไรพวกเขามีความรู้แล้ว อ่านหนังสือแล้วดูวิดีโอแล้ว เรียนคอร์สต่างๆแล้ว แต่ผลลัพธ์กลับไม่เปลี่ยนและนั่นก็นำไปสู่ความสับสนความผิดหวังพวกเขาคิดว่าฉันผิดปกติตรงไหนกันแน่ ความจริงคือไม่มีอะไรผิดเลยปัญหาคือการเปลี่ยนแปลง ยังอยู่แค่ผิวเผิน ถ้าจะเปลี่ยนจริงๆ มันต้องลึกลงไปถึงระดับของรูปแบบความคิดพื้นฐานและฉันได้เห็นสิ่งนี้เกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่าในชีวิตของฉันคนที่เก่งฉลาดมุ่งมั่นแต่กลับติดอยู่ในวงจร พฤติกรรมเดิมๆที่มองไม่เห็นด้วยตาเปล่า เพราะพวกเขามีภาพในใจที่คลาดเคลื่อนเกี่ยวกับตัวตนของตนเอง และสิ่งที่ตนสมควรได้รับและฉันก็เคยเป็นแบบนั้นเหมือนกันเป็นเวลานานมากที่ฉันรู้ว่าตัวเองต้องการอะไรรู้ด้วยซ้ำว่าต้องทำอย่างไรแต่กลับมีบางสิ่งบางอย่างที่คอยฉุดรั้งฉันไว้มันคือความกลัวมันคือความลังเลใจมันคือการผัดวันประกันพรุ่งที่ปลอมตัวเป็นความรอบคอบและสิ่งที่เจ็บปวดที่สุดก็คือ การได้เห็นคนอื่นๆที่บางครั้งดูไม่พร้อมเท่าไหร่นักกลับก้าวหน้าไปได้ไกลกว่าฉัน เหตุการณ์นี้ทำให้ฉันเข้าใจว่าการรู้เพียงอย่างเดียว ไม่เพียงพอเราต้องรู้สึกด้วยเราต้องซึมซับตัวตนใหม่นั้น เข้าไปข้างในคุณจะสามารถสร้างชีวิตที่แตกต่างออกไปได้ก็ต่อเมื่อคุณหยุดพยายาม ไล่ตาม ความมั่งคั่งและเริ่มลงมือใช้ชีวิตจากจุดที่คุณเชื่อว่าคุณมั่งคั่งอยู่แล้ว เพราะเมื่อใดก็ตามที่คุณยังรู้สึกว่ากำลังไล่ตามนั่นเท่ากับว่าคุณกำลังบอกตัวเองว่าสิ่งนั้นยังอยู่ไกลจากคุณและความคิดเช่นนี้เองที่ทำให้คุณห่างไกลจากสิ่งที่คุณต้องการ แต่เมื่อคุณเลือกที่จะมองตัว เองว่าเป็นคน
That's either feared or revered.
มั่งคั่ง ตั้งแต่ตอนนี้เลยแม้ว่า
Look in that
คุณจะยังไม่เห็นตัวเลขในบัญชีธนาคารก็ตามทุกอย่างก็จะเริ่มเปลี่ยนไปเพราะจิตใจของเราทำงานจากข้างในสู่ข้างนอกสิ่งที่คุณเห็นภายนอกเป็นเพียงภาพสะท้อนของสิ่งที่คุณเชื่ออยู่ภายในหากคุณอยากเห็นภาพที่ต่างออกไปในกระจกคุณไม่สามารถต่อสู้กับภาพสะท้อนนั้นได้คุณต้องเปลี่ยนสิ่งที่กำลังสะท้อนออกมาต่างหากและจุดเริ่มต้นของทั้งหมดก็คือภาพในใจแบบใหม่ตัวตนแบบใหม่ ตัวตนนั้นต้องถูกสร้างขึ้นด้วยความถี่และความรู้สึกคุณต้องย้ำเตือนเวอร์ชันใหม่ของตัวคุณเองทุกวัน
Convenient and appropriate
ต้องประกาศให้โลกรู้ว่าคุณคือใครต้องลงมือทำแบบคนคนนั้นรู้สึกแบบคนคนนั้นคิดแบบคนคนนั้นจนกระทั่งภาพในใจใหม่นั้นแข็งแกร่งกว่าภาพเดิม ฉันชอบเปรียบเทียบสิ่งนี้กับภาพง่ายๆลองนึกถึงถังน้ำที่เต็มไปด้วยน้ำสกปรกถ้าคุณเทน้ำสะอาดลงไปเพียงหนึ่งแก้วไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเลยแต่ถ้าคุณเทน้ำสะอาดลงไปเรื่อยๆทุกวันโดยไม่หยุดสักวันหนึ่งน้ำสกปรกนั้นจะไหลออกไปจนหมดเหลือไว้เพียงน้ำใสสะอาดเช่นเดียวกับจิตใจของเราน้ำสกปรกก็คือแนวคิดเดิมๆที่จำกัด เราไว้ส่วนน้ำสะอาดก็คือภาพใหม่ในใจความรู้สึกใหม่มาตรฐานใหม่ของชีวิตยิ่งคุณเติมซ้ำมากเท่าไรคุณก็ยิ่งแทนที่ของเก่ามากขึ้นเท่านั้นและสิ่งใหม่ จะเริ่มควบคุมชีวิตของคุณแทน ฉันยังจำบทสนทนาหนึ่งได้ดีมันเกิดขึ้นหลังจากจบการบรรยายหญิงคนหนึ่งเดินเข้ามาหาฉันด้วยน้ำตาคลอเบ้าเธอบอกว่าเป็นครั้งแรกในชีวิตที่เธอรู้สึกว่าเธอมีสิทธิ์ที่จะฝันให้ยิ่งใหญ่ก่อนหน้านั้นหลายสิบปีเธอเชื่อมาตลอดว่าเธอไม่ดีพอว่าหน้าที่ของเธอก็คือการเป็นแม่เป็นภรรยาและเป็นนักสู้เท่านั้นเองแต่เมื่อได้ฟังเรื่องของภาพในใจเกี่ยวกับตัวเองเธอเริ่มเข้าใจว่าความเชื่อเหล่านั้นไม่ใช่เรื่องจริงเธอแค่กำลังแสดงบทบาทที่คนอื่นยัดเยียด ให้และในช่วงขณะนั้น เองเธอตัดสินใจเขียนบทใหม่ให้กับชีวิตของเธอ เพียงไม่กี่เดือนหลังจากนั้นเธอเขียนจดหมายมาหาฉันอีกครั้งบอกว่าเธอได้เริ่มต้นธุรกิจของตัวเองและกำลังเติบโตอย่างมั่นคงแต่สิ่งที่สวยงามที่สุดคือสิ่งที่เธอบอกไว้ท้ายข้อความว่าธุรกิจที่ฉันสร้างมันก็เป็นเพียงภาพสะท้อนของสิ่งที่เปลี่ยนไปภายในใจของฉันตอนนี้ฉันมองเห็นตัวเองเป็นครั้งแรกในชีวิต คำนั้นฝังอยู่ในใจฉันเพราะมันคือความจริงทั้งหมดการเปลี่ยนแปลงที่แท้จริงไม่ใช่สิ่งที่ต้องพยายามฝืนบังคับมันคือผลลัพธ์ของการเปลี่ยนแปลงภายในลึกๆเมื่อคุณเปลี่ยนสิ่งที่คุณรู้สึกเกี่ยวกับตัวเองโลกทั้งใบก็จะเปลี่ยนตามประตูที่เคยปิดก็จะเปิดคนที่ใช่จะปรากฏไอเดียใหม่ จะหลั่งไหลเข้ามา เพราะในที่สุดคุณก็เริ่มใช้ชีวิตให้สอดคล้องกับตัวตนที่แท้จริงของคุณ และนี่แหละคือสิ่งที่สวยงามที่สุดคุณไม่จำเป็นต้องกลายเป็นคนใหม่คุณแค่ต้องปลดปล่อยสิ่งที่อยู่ข้างในซึ่งเคยถูกปิดกั้นด้วยความกลัวความรู้สึกผิดความเชื่อจำกัดและสิ่งที่ถูกปลูกฝังมาตั้งแต่เด็กชีวิตจะไม่ตอบสนองต่อสิ่งที่คุณอยากได้แต่มันจะตอบกลับสิ่งที่คุณเชื่อลึกๆเกี่ยวกับตัวคุณเอง ดังนั้นถ้าคุณอยากเปลี่ยนผลลัพธ์ในชีวิตของคุณหยุดพยายามควบคุมสิ่งภายนอกและหันมาเริ่มสร้างภาพในใจใหม่เกี่ยวกับตัวตนของคุณจากภายในทำทุกวันเพราะเมื่อภาพนั้นชัดเจนและมั่นคงไม่มีอะไรภายนอกจะขวางกั้นได้โลกจะจัดเรียงตัวใหม่เพื่อสะท้อนว่าคุณได้กลายเป็นใครแล้วจริง ฮ่าฮ่า และนั่นแหละคือวิธีที่คุณเปลี่ยนรายได้รายปีของคุณให้กลายเป็นกำไรต่อเดือนไม่ใช่ด้วยการเริ่มต้นจากภายนอกแต่ด้วยการเปลี่ยนจากภายในที่ซึ่งทุกอย่างเริ่มต้นเสมอ ทุกสิ่งที่คุณได้ยินมาทั้งหมดจนถึงตอนนี้มีจุดศูนย์กลางเดียว และถ้าคุณจะจำได้เพียงสิ่งเดียว ขอให้เป็นสิ่งนี้ ชีวิตที่คุณปรารถนาไม่ได้อยู่ข้างนอก แต่มันซ่อนอยู่หลังภาพในใจที่คุณมีต่อตัวเองเปลี่ยนภาพนั้น แล้วทุกสิ่งจะเปลี่ยนไปรายได้ของคุณจะเปลี่ยนความสัมพันธ์ของคุณจะเปลี่ยนการตัดสินใจของคุณจะเปลี่ยน และที่สำคัญที่สุดคือความรู้สึก ในตอนที่คุณลืมตาตื่นขึ้นมาในแต่ละเช้าก็จะเปลี่ยนไป หากสิ่งที่คุณได้ยินมานี้สัมผัสใจคุณอย่าหยุดอยู่แค่ตรงนี้วิดีโอต่อไปที่กำลังแสดงอยู่บนหน้าจอคือก้าวถัดไปของคุณในนั้น คุณจะก้าวขึ้นอีกหนึ่งขั้นในการพัฒนาทั้งด้านจิตสำนึกปัญญาและผลลัพธ์ในชีวิต เพราะบางครั้งแค่ความเข้าใจใหม่เพียงอย่างเดียว ก็สามารถทำให้คุณดีขึ้นได้ 1% ในวันนี้ และถ้าคุณทำสิ่งนั้นซ้ำในทุกวัน การเปลี่ยนแปลงจะเกิดขึ้นอย่างแน่นอน ขอบคุณที่อยู่ตรงนี้ฉันจะรอคุณในวิดีโอต่อไปเราไปด้วยกัน